อ่าสวัสดีด้วยนะครับ นี่วันนี้เราก็อยู่กับผมนะฮะ โยโย่นะฮะ นี่วันนี้เราจะมา cast นะฮะ Forza Motorsport สี่ นะฮะ ใน Forza เอ้ยใน Xbox สามหกศูนย์ นะฮะ ก็วันนี้ครับ นี่มาพร้อมกับพวงมาลัยนะฮะ นี่มา cast พร้อมกันเลยนะฮะ ให้ดูว่ามันเฟี้ยวมันขนาดไหนนะฮะ นะฮะ เห็นนะ เห็นพวงมาลัยนะ เดี๋ยวผมขยับไปหน่อย โอเคนะฮะ ก็มา start race กันเลย ก็ระดับของพวกบอทผมก็ปรับให้มันกากๆหน่อยนะฮะ มาฮะ ทีนี้ผมก็ใช้เกียร์แมนนวลนะฮะ เพลินนี่ฮะ โอ้บอทไปไหนเลย <laughs> ไปไหนพี่ ผมก็ใช้นี่นะฮะ Mitsubishi Evolution แปด นะฮะ เอ็ม อาร์ สีแดงนะฮะ ก็บังคับง่ายฮะ พวงมาลัย ปรับให้มันสั่นได้ด้วยนะฮะ แต่ผมไม่ชอบฮะ ชอบแบบไม่สั่นมากกว่า ง่ายไปเยอะก็เดี๋ยวผมก็อุ้ยเกียร์ว่าวผมก็จะถ่ายอย่างนี้นะฮะ ให้มันหลายๆคลิปเลยนะฮะ จะได้ อุ้ย ไม่เหงานะฮะ ช่วงสงกรานต์ก็นะฮะ อยู่บ้านเล่นเกม <laughs> ก็อาจจะมีไปเล่นบ้าง นิดหน่อยนะฮะ มันฮะ ก็ผมปรับปรับให้บอทมันกากๆนะฮะก็โห จะได้เห็นว่าขับขี่เป็นยังไงนะฮะ ก็มีคันเร่งนะฮะ คันเร่งก็คงถ่ายไม่เห็นนะฮะ ถ่ายจะเห็นข้างบนนะฮะ นี่ขับมือเดียวโชว์เลย โอ้หลุด โอ้โถนะฮะ รถขับเคลื่อนสี่ล้อมันจะขับดีนะฮะ ชอบมากเลยคันนี้ อีโว นี่นะฮะ ผมก็ใช้เกียร์นะฮะ เกียร์กระปุก ก็ไม่เชิงกระปุกหรอกนะ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงหน่อยนี่กัน ชะฮึบ ก็นะฮะ ขับสะดวก ขับง่ายดีฮะ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็ รบกวนกด Subscribe หน่อยนะฮะ นะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะฮะ โอ้ย ก็มีอะไรสอบถามก็สอบถามได้เลยฮะ ตอบเสมอฮะ มันขับง่ายจริงๆ สนุกมาก โอ้ย กินหญ้าหน่อย โอ้ อันนี้ผมก็ปิดระบบกันไหลลื่น Traction Control อะไรอย่างนี้ผมปิดหมดเลยนะฮะ นะ แล้วขับสี่มันก็ขับง่ายอย่างนี้ฮะ โอ้ย สามรอบนะฮะ ชะฮึบ อ่าฮะ เข้าโค้งดีมาก สุดยอดเลยคันนี้ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ แป๊บนึง โอเคฮะ มาต่อกันฮะ เมื่อกี้ขัดข้องนิดหน่อยฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ อ่าฮะ ก็มาต่อกันเลยฮะ พอดีเมื่อกี้กล้องแบตโทรศัพท์จะหมดนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เมื่อกี้เก็บไปไกล โอเค เห็นนะ เห็นนะฮะ เห็นเปล่าเอ่ย เดี๋ยวนะ น่าจะเห็นอยู่นะฮะ โอเค เคยไปนิดนึงฮะ ก็นะฮะ อืม รู้สึกมันง่ายไปหน่อย <laughs> แต่ก็นะ ผม คลิปนี้ผมเน้นจะให้ดูพวงมาลัยมันก่อนนะฮะ เผื่อท่านใดที่กำลังตัดสินใจซื้อ จะได้พิจ-พิจารณาดูนะฮะ ชวบ มีดิฟเล็กน้อยฮะ อ่า นะฮะ ก็ อืม เรียบร้อยไปฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจะจบเป็นเพียงสนามนี้ก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะไปอีกสนามหนึ่งนะฮะ เพื่อความสะดวกต่อการอัปโหลดแล้วก็ความเร็วนะฮะ นะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้นะฮะ ก็ มีปัญหาอะไรก็ลอง อ่า คอมเมนต์ได้นะฮะ ชมอะไรเงี้ยได้นะฮะ ผมยินดีตอบเสมอฮะ ก็ นะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ป้าบให้